เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้กลับแล้วได้กลับแล้ว ท้องฟ้าใสโปร่ง นี่มารับวัคซีนที่นี่ ดูคนรอรีบถอดมัดเลย เบียงโซเล่ ดอกไม้สวยๆ สเปนก็มองของเฟลอร์บองเชอรี่ ดูสิ
Ça, c'est des pâquerettes.
ปักโคเลต ปักโคเลต ชื่อดอกไม้ปักโคเลต จูงคนหล่อถึงรถเร็ว นี่ โอเค C'est bonjour chérie C'est merci beaucoup
Ouais, ouais.
ปึ๊บ มาที่สถานที่ตรงนี้จ้ะ จะย้อนแดดอ่ะ เจอแดดเอาแดดสักหน่อยอ่ะ นี่ เตรียมท่าอ่านกระดาษใหญ่เลย ดีใจว่าได้วัคซีนแล้ว หมุนหมุน นี่หันหลังให้แดดจะเข้าท่าหน่อย หันหลังให้แดดจะดีหน่อย แดดเยอะแดดดีวันนี้แดดดีมากเลย โอเค อ่านเสร็จหรือยังจ้า คุณสา โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ต่อเนื่องต่อเนื่องวันนี้ เสียงนกเสียงคน ดีใจที่มีแสงแดด โอเค
Oui, oui.
โอเค
Attends, tu peux.
Arrête de filmer les gens. Pas les gens.
Pourquoi?
Pas filmer les gens. Pas le droit.
ฟุตบอล ลาบาฟุตบอล โอเค